สวัสดีค่ะ เปิดท็อป สาม ตึกค่ายบันเทิงในเกาหลีที่มีมูลค่าน่าทึ่งมากค่ะ รายการ ที เอ็ม ไอ News ในสัปดาห์นี้ค่ะ เปลี่ยนจากการพูดคุยเรื่องราวของศิลปินไอดอล K-pop มาสู่ต้นสังกัดของพวกเขากันบ้างค่ะ โดยในตอนล่าสุดของรายการก็ได้มีการจัด list สิบสี่ ตึกค่ายบันเทิงที่มีมูลค่าน่าทึ่งมากค่ะ และสำหรับในรายการก็ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์มาให้ข้อมูลของตึกต่างๆ ซึ่งนอกจากการประเมินราคาตึกแล้วที่ตั้งในแต่ละย่านก็ทำให้ตึกนั้นมีมูลค่าแตกต่างกันไปค่ะ จนทำให้บางตึกที่ดูภายนอกอาจจะดูธรรมดา แต่เมื่อคิดรวมถึงที่ตั้งแล้วทำให้ราคาสูงในแบบที่หลายๆคนคาดไม่ถึงค่ะ ซึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นของ yg entertainment ค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ ห้าพันสิบสอง ล้านบาทค่ะ อันดับที่สองเป็นของ sm entertainment ค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ อันดับที่สาม Rain Company ค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ล้านวอน หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสาม ล้านบาทค่ะ
Was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love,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  I'm in love.